รู้จัก พี่ยุ้ยตอนยุ้ยเป็นสาวแล้ว
ยุ้ยเป็นสาวแล้วก็จะมาหลังจากที่พี่พึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมาอยู่บริษัทหนึ่งแล้วก็ออกอัลบั้มยุ้ยเป็นสาวแล้ว
อืม
นะคะ
ตอนนั้นยุ้ยเป็นสาวแล้วทั้งหมดกี่อัลบั้มคะ
70 กว่าอัลบั้มค่ะ
ถามจริง
จริงๆใช่ค่ะเพราะว่า
70เลยเหรอคะ
มันคือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะในมุมที่พี่มองอ่ะมันจะเป็นแบบว่าดังเปี้ยงเนี่ยคือทุกวงการต้องรู้จัก
<laughs> ค่ะ
ถ้าเพลงไหนที่ดังเปี้ยงอย่างเพลงวันแรกเจอเลยเนี่ยก็ยังมีในหมู่วงลูกทุ่งลูกทุ่งด้วยกันจะรู้คนชาวบ้านจะรู้แต่ในวงการดาราหรือวงการบันเทิงที่เป็นสากลจริงๆอะเขาจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพกเมียเนี่ยคือจะรู้ทุกวงการ
แมสสุดๆ
ใช่ค่ะจะกระจายไปถึงนักธุรกิจนักธุรกิจก็จะเอาไปลองเล่นกันอะไรนี่คือในมุมมองของพี่ว่ามันน่าจะพีคสุดๆแล้วล่ะมันเพราะมันกระจายไปทั่วทุกวงการเลย
ตอนนั้นพอมาเป็นยุ้ยเป็นสาวแล้วเรียกว่าเป็น fever เป็นยุคทองของพี่เลยที่แบบโหไปที่ไหนก็มีแต่คนร้องเพลงยุ้ยญาติเยอะ
ค่ะ
ภูมิใจกับเพลงไหนของตัวเองมากที่สุดคะ
พูดมันดังมาทุกชุดนะคะพูดถึงคนที่ติดหูอะวันแรกเจอเลย
ค่ะ อืม
เลิกเมียบอกมา
อา
เต็มเหนียวไปเลยพี่พกเมียมาด้วยเหรอห่อให้ด้วยหนูชอบชอบสาวสันกำแพงอำนาจแห่งความมันเยอะมากเลยค่ะมันออกชุดไหนมาตอนนั้นมันติดติดติดมาตลอดแล้วมันออกหัวปีท้ายปี
ออกหัวปีท้ายปีเหรอคะเท่ากับ1ปีพี่ออก2อัลบั้มปีใหม่
ออกหัวปีท้ายปี อาจจะมากกว่านั้นอาจจะมีอัลบั้มยุ้ยฝากญาติเป็นอัลบั้มที่แบบเพลงซึ้งๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
พิเศษ อืม
ก็จะมีแซมออกมาด้วยเพราะว่าในการทำงานหรือตลาดของลูกทุ่งจะไม่เหมือนสตริงสตริงก็จะ1 ปีอัลบั้มหนึ่งสมัยก่อนนะคะที่เป็นยุค90แต่นี่มันคือลูกทุ่งอะถ้าชุดนี้เรายิงออกไปแล้วเหมือนจะไม่ติดเหมือนจะ
ค่ะ
drop เขายิงต่อเลย
อ๋อเหรอคะนี่คือกระบวนการทำงานของวงการลูกทุ่ง
ใช่ ใช่ค่ะของ ใช่ค่ะของบริษัทเนี่ยที่เราอยู่จะไม่ทิ้งช่วงไว้ให้แบบชื่อมันลงหรือว่าเพลงมันอันนั้นมันซาละอันที่มันดังเนี่ยมันซาละต้องรีบละต้องรีบหาเพลงใหม่ยิงยิงยิงต่อเนื่องเลยค่ะ
อื ม จะไม่เหมือนสตริงเนาะที่แบบสตริงแบบ
ที่เขาจะมีวางแผนโปรโมท
แบบพอออกเสร็จปุ๊บก็ทัวร์สักหน่อยแล้วก็
มัน ไม่ไม่ไม่
อันนี้คือ
อันนี้ทัวร์ไปด้วยออกไปด้วย
<laughs>